วันนี้ผม และ ฝ่ายบริการนะครับ ได้มาพบปะและให้กำลังใจให้กับกำลังพลทุกนาย ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปินัง ซึ่งฐานที่อยู่นี้ก็คือฐานปฏิบัติการบ้านใบหอ ของกองร้อยทหารราบที่ 4021 กำลังพลที่ผู้กล้าทั้ง 8 นายได้สูญเสีย จากการสอบถามจากการพบปะ พูดคุยให้กำลังใจกำลังพลทุกนาย ยังยืนยันกับผมว่ามีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติงานต่อในพื้นที่ ด้วยความทุ่มเทความเสียสละ เป็นธรรมดาครับเราสูญเสียกำลังพลเราสูญเสียพี่สูญเสียเพื่อนสูญเสียน้องสูญเสียผู้ใต้บังคับบัญชา พวกเราทุกคนมีความเสียใจครับ ฝาก ระลึก ฝากความเป็นห่วง ฝาก ส่งความเสียใจไปกับบรรดาญาติผู้เสียชีวิต แต่ผมก็ยังยืนยันที่นี้ว่าถึงแม้เราจะเสียใจแต่เราจะไม่สูญเสียความตั้งใจ เราจะไม่สูญเสียความมุ่งมั่น เราจะดำรงที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบของเรา อย่างดีที่สุด ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้มาพบปะแล้วก็ ให้ความเชื่อมั่นและให้กำลังใจครับคณะครูอาจารย์ โรงเรียนบ้านแบหอตลอดจนนักเรียนโรงเรียนบ้านแบหอ ซึ่ง ต้องขอชื่นชมในความมุ่งมั่นของคณะครูอาจารย์ที่เทียบเท่ากับทุกๆท่านส่วนทุกส่วนราชการที่ลงมาปฏิบัติงานในพื้นที่ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเกิดเหตุการณ์เมื่อ2วันที่ผ่านมา แล้วก็อาจารย์ทุกท่านคุณครูทุกคนก็ยังมีความตั้งใจที่จะมา สอนให้ความรู้ ให้แสงสว่างกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านแบหอ นะครับซึ่งผมได้รับการยืนยันจากท่านผู้อำนวยการ ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ จาก ทุกภาคส่วน จาก พ่อแม่พี่น้องจากประชาชนชาวไทย ทุกท่าน ตลอดจน พี่ๆน้องๆ บ้านแบหอ ตำบลห้วยกระทิงกรงปินัง ที่ให้กำลังใจเราอย่างท่วมท้น แต่สิ่งเหล่านี้ผมยืนยันว่าและก็ผมทุกนายพร้อม ที่จะปฏิบัติงานในพื้นที่ พร้อมที่จะรักษาความสงบเรียบร้อย และเราจะมีความมุ่งมั่นดำเนินการต่อไปครับ